นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณะปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนา ญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี นายกิตติศักดิ์โรจนธรรม นะ ร่วมสร้างพระพุทธรูปสี่ปางญาติโยมนะปางนาคปรกนะพระเสา อุทิศให้กับ บิดามารดาครูประชาจารย์เจ้ากรรมนายเวรในทุกภพทุกชาติ พระเสานะเทวดาประจำตัวเทวดาเสวยอายุ เทวดาที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เทวดาประจำบ้านมา ห้าสิบกองทุน แล้วก็นายนาทีศรีธัญรัตน์ นายธนาศรีธัญรัตน์ นายธนงศรีธัญรัตน์ นางสุภาพรศรีธัญรัตน์เด็กชายอมรเศรษฐ์ศรีธัญรัตน์ นะร่วมทำบุญสร้างมหาเจดีย์อภัยทาน บายศรีขมาพร้อมทั้งดอกบัวตูมดอกบัวบานมา ห้าพัน บาทญาติโยมนะเป็นกรมธรรม์บุญนะ ก็โมทนาญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมา ช่วงนี้ ก็อยู่ในช่วงที่ กล่าวถึง สถานที่ นะที่จะต้อง ต่อ ท่อบุญกุศลไป นะก็คือ สถานที่ที่จะต้องสร้างถวายพระ ศรีอริยเมตไตร ตอนนี้ <coughs> ผู้ใหญ่ก็มาบอกว่า พระคุณเจ้า ต้อง ทำ พญาราหูให้เป็นสีทองเสียก่อน มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทองเสียก่อน ที่ประทับของพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองเสียก่อน แล้วก็ทำ พีระมิดที่ยอด มหาเจดีย์ สุวรรณชาดก ให้สำเร็จเสียก่อน เป็นพลัง จึงจะถึงเวลา ที่จะได้ สร้างต่อไปอีก ทำต่อไปอีกคือให้มันเสร็จเป็นอย่างๆไปก่อน ก็เหมือนกับการ ที่ กระทำบุญอย่างหนึ่ง ก็จะไปโยงกับบุญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นบุญที่ สูงมากนะก็คือการ สร้างดินแดน ถวายกับพระศรีอริยเมตไตร เรียกว่านคร ปฐมบรมพรหมจักรวาล ซึ่งเป็นเหมือนกับท่อทานแห่งบุญ ให้ ผู้คนต่างๆพร้อมทั้งดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้ รับมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะว่า เป็นการ สร้างเจาะจง ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นการสร้างถวายพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรนั้น จะเป็นดินแดนที่มีแต่ความสงบสุข มีความสมบูรณ์ พูนสุขทุกๆอย่าง อุณหภูมิพอดี บุคคลก็มีแต่สวยๆงามๆรูปร่างหน้าตา เป็นบุญเป็นลักษณะของบุญทั้งนั้น ข้าวปลาอาหารธัญญาหารสมบูรณ์ ไม่ลำบากไม่อดไม่อยาก นั่นนะญาติโยม ต้องอาศัย พลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ขององค์เทพองค์ธรรมเทวดาทั้งหลายนั่นแหละ อาตมาเองจะสร้างเองก็คงไม่ได้หรอก ต้องอยู่ที่องค์เทพองค์ธรรมเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั่นแหละ ที่จะให้เราสามารถ ทำได้ เพราะว่า ดินแดน นะความศักดิ์สิทธิ์ในยุค ศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยนะ นะพุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ย มันก็ไม่ต่างกับ ดินแดนพุทธศาสนาที่เคยทำนะอย่าง บุโรพุทโธนะที่อินโดนีเซีย ก็ยังเป็นดินแดน ที่คนเห็นก็รู้ว่านั่นเป็นที่ อยู่เคยเกิดเคยเป็นแดนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนามาก่อนนะบุโรพุทโธ หรือแม้แต่ ปราสาทหินทั้งหลาย นะ เมื่อก่อนก็ เป็นของพราหมณ์นะพอจะเปลี่ยนเป็นพุทธ ยังไม่ทันสำเร็จนะก็ เมืองแตกเสียก่อนนะตอนนั้น ก็จะมาทำไมญาติโยมนี่แหละเมืองของพระศรีอานเนี่ย ลักษณะต้องเป็นลักษณะที่มั่นคงแข็งแรงอย่างนั้นนะ แล้วใครล่ะญาติโยมจะทำได้เนี่ยนะ เป็นเหมือนกับ เมืองโบราณนั่นนะ ฉะนั้น ต้องรอเวลา ให้ถึงเวลาจริงๆญาติโยมนะ เราก็จะได้ทำกันแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จะสมบูรณ์ ทุกอย่างมันก็ จะดี นะ เราต้องรอ รอคอยเหมือนกับเรารอคอยพระพุทธเจ้านั่นแหละญาติโยม เหมือนกับเรารอคอยการอุบัติเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า เหมือนกับเรารอคอย การมาโปรดของพระพุทธเจ้า รอคอยการมาโปรดของพระปัจเจกพุทธเจ้า รอคอยการมาโปรดของ พระสาวกอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสาวกอรหันตสัมพระอรหันต์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รอการมาโปรดของพระโพธิสัตว์ ทั้งหลาย นั่นเอง ต้องรอเวลา เมื่อถึงเวลาแล้วก็จะปรากฏ นะปรากฏ เรื่องราวต่างๆให้เราได้ ยินดี และเราได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับ องค์เทพองค์ธรรมเทวดาทั้งหลาย อันจะเป็นสะพาน เข้าไปสู่ดินแดนของพระศรีอริยเมตไตร นะญาติโยมสำคัญเลย นะอาตมาภาพเองก็ เหนื่อยหนักอยู่เหมือนกันญาติโยมแต่ว่า ทำยังไงล่ะนะ เมื่อเราต้องแบกรับ ต้องทำในสิ่งที่ ยากเช่นนี้ ก็แล้วแต่บุญแต่กุศลญาติโยมแล้วแต่อำนาจวาสนาแล้วแต่บุญ เคยทำมาแต่ก่อนเก่า ถ้ามีจริงก็คงจะได้ทำ นะญาติโยม อ้าวฟังสวดมนต์ซะก่อนญาติโยม สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเตจะคาเมตารุวนาคหเนเควัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยกกันตปนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวัตรวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนกา โล ยัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สยามเทวาธิราชาเทวาติเทวามหิติกา ทายรัตตังอนุรักขันโตอโรคเยนะสุเขนะจา เอเตนะสัจวัชเชนะสุวัตติโหตุสัพพทา สยามเทวานุภาเวนะสยามเทวเตจะสาทุกขโรกปยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒีจยสวาสตวาสาจะอายุ สตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเม อัตถิมัตสมิงกายเยเกสาโลมานาคาทันตาตโจมังสังนาหารุอัตถิอธิมิชังวะกังหะทยังยะกานังกิโลมากังเปียกังปภาสังอันตังอันตะคุณังอุตริยังการีสังปิตังเสมหังบุโพโลยตังเสโทเมโทอันสุวสาเคโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัทธเกมัทธลุงคันติ เอกนามากิงสัพเพสัตตาหารัติติกาทเวนามากิงนามันจารุปัญจตินินามากิงตินโสเวทนาจตารินามากิงจตาริอริยสัจจานิปัญจนามากิงปัญจุปาทานขันธาชนามากิง ชาติติกานิยตนานิสัตตนามกิงสัตตโพชังคาตนามกิงอริโยอัตังกิโกมัคโคนวะนามกิงนวสัตตาวาสาทัสนามกิงทัสังกีสมนาคโต อรหาติวุจติติ มัตตาสุขปริจจาคาปัสเสเจวิปุลังสุขัง จะเชมัต ตาสุขังทีโรสัมปัสสังวิปุลังสุขัง ติโรกุเดสุติทันติสันทิสิงคาตะเกสุจะทวารภาหาสุติทันติอคันตวานัสกังครัง พหูเตอนาปานามิขันจะโพเชอุปัติเตนะเตสังโกจิสรติสตานังกัมมปัจจยา เอวังตทันติยาตีนังเยโหนตินุกัมปกา สุจิงปณีตังกาเลนะกัปปิยังปานโภชนัง อีทางโวยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย เตจะตัถะสมาคันตวายาติเปตาสมาคตา ปะหูเต อันนปานามิสกัจจังอนุโมทะเรจิรังชีวันตุโนยาติเยสังเหตุลภามาเสอัมหากัญจกตาปูชาทายกาจานิพลา นหิตถากสิอธิโครักเขตานาวิชติวนิชาตาติสีนัตถีรันเยนักยากยัง อีโตทินเนนยาเป็นติเปตากาลกตาตหิง อุณเตอุตกังวุธังยะถานินังปวัตติเอเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจเม เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมรุสรังหิรุนังวาโสโกวา ยาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานมัฏฐายเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคทักขินาทินาสังคมิสุปฏิทิตา ทีกรตังหิตายัสสถานะสุปกปติโสยาติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานาปูชาจกตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเหปุญญังปาสุตังอนัปปกันติ ญาติโยมนะก็ได้ สาธยาย นะบทที่ควรสาธยาย เป็นประจำญาติโยมนะ เพื่อ เป็นพุทธพจน์ ที่สำคัญ ให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังกัน นะเป็นอาการสามสิบสอง กุมารปัญหา แล้วก็ติโรกุตสูตร แล้วก็เพิ่ม คาถาบูชาพระสยามเทวาธิราช พระสยามเทวาธิราชญาติโยม เป็นเทวดาที่ ไปอัญเชิญ ผู้ที่จะมาเป็นเจ้าของแผ่นดินเนี่ยมาเกิดนะมาปฏิสนธิ นะพระสยามเทวาธิราช จึงเป็นองค์เทพนะที่ อยู่ประจำกับสยามประเทศหรือประเทศไทยเราเนี่ยนะ ฉะนั้นเราก็ควรจะระลึกถึงท่าน นะดีกว่า ที่จะไประลึกถึงอย่างอื่นนะ เราไประลึกถึงอย่างอื่นมาก นะมากจนบางทีลืม พระสยามเทวาธิราช เมื่อเราลืมพระสยามเทวาธิราชเราไม่นึกถึงท่าน เราจะได้รู้จักท่านได้ยังไง เราจะได้พบท่านได้ยังไง นะเพียงแต่เราระลึกถึงท่าน เราก็จะมีโอกาสพบท่านนะญาติโยม เรายังไม่ ได้ระลึกถึงท่านเนี่ย เราจะ พบท่านได้ยังไงนะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้จัก กับพระสยามเทวาธิราช เราต้อง ระลึกถึงท่านเคารพท่านแล้วเราจะได้รู้จักท่าน ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง พระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคล และพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้แสนกองทุนกองทุนละยี่สิบแปดบาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมาแปดชุดใหญ่พร้อมทั้งดอกโบตูมดอกบัวบานและก็มหาเจดีย์อภัยทาน นะเป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมกองบุญใหญ่นะต้องสะสมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สร้างได้ทำสำเร็จ แล้วร่วมทำบุญแต่งพญาราหูให้เป็นสีทองแต่งมหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทองและที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ให้เป็นสีทองตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธรูปสี่ปาง มีพระแทนคุณพระมหาธรรมิกราชมงคลบพิตรเป็นต้น ตั้งเอาไว้ สองพันห้าร้อย กองทุนกองทุนละหนึ่งร้อยบาทตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวัน พุธนะญาติโยมเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม หรือญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันญาติโยมนะหรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป ส่วนหมอพราหมณ์ศิวนาถนะก็จะมาเปิดไพ่พรหมยานให้กับญาติโยมนะก็ วันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้ วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วันเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร